ในกรณีของโครงการนำร่องที่หนึ่งท่านจะต้องแจ้งชื่อที่ตั้งบริษัทนะคะก่อนตอนที่จะมาขอจดทะเบียนเป็นผู้รับรองตนเองนะคะ มีชื่อที่ตั้งบริษัทเลขทะเบียนนิติบุคคลและหมายเลขทะเบียนแล้วก็วันที่ได้รับสิทธิ์และหมดอายุในขณะที่โครงการนำร่องที่สองนี่ก็จะเพิ่มขึ้นมาก็คือมีรายชื่อและลายเซ็นของผู้มีอำนาจลงนาม บริษัทละไม่เกินสามราย แล้วก็พร้อมทั้งแจ้งรายการสินค้าด้วยนะคะว่า สินค้าที่ทำการรับรองนั้นนะ มีรายการสินค้าอะไรบ้างแล้วเราก็จะต้องส่งไปที่สำนักเลขาธิการอาเซียนค่ะ อันนี้กฎระเบียบที่เกี่ยวข้องที่ท่านสามารถที่จะไปศึกษารายละเอียดได้นะคะ ถ้าเกิดท่านมีความอยากจะสนมีคำถามหรือว่าต้องการข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมท่านสามารถที่จะติดต่อไปที่กรมการค้าต่างประเทศที่สายด่วนหนึ่งสามแปดห้านะคะ โดย ถ้าท่านมีปัญหาถ้าท่านสงสัยในเรื่องของความตกลงของอาเซียนเป็นยังไง ภาษีเป็นเท่าไหร่นะคะท่านสามารถติดต่อไปที่กองสิทธิประโยชน์ทางการค้า ส่วนถ้าท่านอยากจะออกมีความสงสัยในเรื่องของการออกฟอร์มนะคะก็ติดต่อไปที่สำนักบริการการค้าต่างประเทศนะคะกองบริหารการค้า การนำเข้าและรับรองถิ่นกำเนิดก็จะมีหน้าที่ในการที่คำนวณต้นทุนในกรณีที่ท่านจะต้องตรวจสอบต้นทุนสินค้านะคะในการส่งออก และอีกหน่วยงานหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้ สำคัญมากเช่นกันนะคะก็คือกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ท่านก็สามารถที่ติดต่อ ในเรื่องของโอกาสขยายตลาดสินค้าอะไรที่เป็นที่นิยมนะคะกฎระเบียบของประเทศ ท่านก็สามารถติดต่อไปที่สำนักพัฒนาตลาดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและเอเชีย ในขณะเดียวกันก็มีสำนักงานในต่างประเทศนะคะที่นครเวียงจันทน์ที่ฮานอยนครโฮจิมินห์ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสำนักงานในต่างประเทศก็จะมีฐานข้อมูลของผู้นำเข้า ท่านสามารถที่จะอีเมลไปก็ได้นะคะ ว่าท่านต้องการส่งออกสินค้าประเภทนี้เนี่ย มีรายชื่อผู้นำเข้า ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สามารถที่จะส่งมาให้ท่านได้นะคะ ค่ะ
ครับ
แล้ว ค่ะ
หมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ขออนุญาตยืนพูดนะครับ เพราะว่าทุกท่านจะได้เห็นหน้าผมได้เนื่องจากว่าเวลาที่ผมให้กับท่านผอไปนั้นน้อยมากนะครับเรื่องที่ท่านพูดแค่พูดจบจริงต้องใช้เวลาสองวัน นะถ้าท่านพูดแล้วพวกเรายังงงๆอันนี้เป็นเรื่องปกติ นะแต่ถ้าท่านไม่งงเนี่ยเป็นเรื่องผิดปกติ นะ เพราะว่าเรื่องที่พูดนั้นเป็นเรื่องที่ พูดง่ายคือเราต้องลงลึกเข้าไปในรายละเอียดแต่วันนี้ท่านผอมาเกริ่นนำก่อนเพื่อที่ท่านจะได้ทราบว่าเรื่องเหล่านี้นั้นถ้าทำเรื่องเกี่ยวกับการเข้าส่ง เรื่องเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องขอจะสรุปสั้นๆช่วยท่านผอทีนะครับเพื่อให้พวกเราเห็นภาพนะครับเวลาที่เราจะขอใช้สิทธิประโยชน์ภาษีอากรระหว่างประเทศในอาเซียนซึ่งบ่ายนี้ผมจะพูดอีกทีลงลึกนะครับตอนนี้พูดตอนนี้พูดกันถึงนิดหน่อย